สวัสดีครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพูดถึงการติดตั้ง Wireless Interface หรือ Hotspot คอนเซปต์ของ Hotspot นั่นก็คืออะไรครับ จะต้องมีการ User Authentication นะครับ สำหรับ PfSense เองก็จะมีการ Authent อยู่ สอง แบบ ก็คือเป็นอะไรครับ Local User แล้วก็ เป็นแบบ Free Radius ซึ่งจะต้องติดตั้งเป็นแพ็กเกจเสริมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ Authent ทั้ง Local User แล้วก็ Free Radius ให้ดูทั้งสองอย่างเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะมาดู ประโยชน์ในการนำ Hotspot ไปประยุกต์ใช้นะครับ อย่างแรกนั่นก็คือเหมาะสำหรับองค์กรที่ มีลูกค้ามาติดต่องานที่บริษัทแล้ว ต้องการใช้ อะไรครับอินเทอร์เน็ต เราไม่ควรที่จะให้ลูกค้า access มาที่ไหนครับ Wireless ซึ่งเป็น อยู่ LAN subnet เดียวกันกับ Workgroup ของเรา เนื่องจากว่า LAN subnet นั้นประกอบไปด้วยแล้วครับ File Server Mail Server แล้วก็มีการแชร์ไฟล์ระหว่างกันของเครื่อง Client ต่างๆ และอีกประการหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้ ไวรัสจาก เครื่องของลูกค้านั้นมา แพร่กระจายมาระบาดอยู่ใน LAN subnet ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็คือควรจะให้ลูกค้า access ไปยังอะไรครับ non secure Wi-Fi ซึ่งจะต่อ ตรงไปยัง PfSense Firewall แล้วก็ แยกเป็นคนละ subnet นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นการรักษาความปลอดภัยอย่างหนึ่ง ประโยชน์ที่สองก็คือ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับระบบของ Internet Apartment ได้นะครับ ทีนี้ เราก็จะ assign ไอ พี address ให้กับ LAN Interface นะครับ ตามไดอะแกรมนี้เราจะพบว่าเรามี Interface อยู่ สาม ใบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือส่วนที่เป็น WAN แล้วก็ส่วนที่เป็น LAN แล้วก็ส่วนที่เป็น Wi-Fi นะครับ ส่วนที่เป็น LAN นั้นนะครับ สมมติผมใช้เป็น ไอ พี คลาสนี้นะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุด สิบ จุด ศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ สำหรับ Wi-Fi Interface ผมจะผมจะใช้เป็น หนึ่งเก้าสอง จุด หนึ่งหกแปด จุด สาม จุด ศูนย์ นะครับ slash ยี่สิบสี่ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนแรกนั่นก็คือเราจะต้องทำการติดตั้ง LAN card เข้าไปในเครื่อง PfSense นะครับ ซึ่งจะต้องมี Interface ทั้งหมด สาม Interface ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราดีไซน์เป็นนะครับ มี LAN มี WAN แล้วก็ตัวที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ โอ พี ที หนึ่ง นั่นเองนะครับ ไปที่ Interface แล้วก็ โอ พี ที หนึ่ง ทำการ enable นะครับ optional interface ผมเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนชื่อเป็น Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการกำหนด ไอ พี address ให้กับ Wi-Fi interface นะครับ ผมตั้งเป็นนะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดสามจุดหนึ่ง แล้วก็ netmask ก็เป็น ยี่สิบสี่ ทำการเซฟครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ไปที่ Firewall Rules เราจะพบว่ามี Interface นั่นก็คือ Wi-Fi ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะทำการอนุญาตก็คือสร้าง rules ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งอัน ถ้าท่านติดตั้งใหม่จะยังไม่มีอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็คือทำการสร้างขึ้นมาโดยกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเข้าไปสำรวจดูว่าวิธีการสร้างทำยังไงนะครับ Action เป็น Pass Interface ก็คือ Wi-Fi Protocol Any นั่นก็หมายถึงเราอนุญาตทุกโปรโตคอลนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วก็ Source ก็คือเลือก Type เป็น Wi-Fi Subnet โอ เอส แล้วก็ Destination ก็คือปลายทาง แล้วก็สามารถ access เข้าได้ทุกเว็บไซต์ ก็เลือกเป็น Any ต้องการเก็บ log หรือไม่ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ description แล้วก็ทำการ save ครับ Apply change เราก็จะได้ rules หน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถอธิบายได้ก็คือ Protocol Any หมายความว่าสามารถอนุญาตทุกโปรโตคอลที่มาจาก Wi-Fi Subnet นะครับ แล้วก็ทุกๆพอร์ต ปลายทางก็คือสามารถ access ไปยังปลายทางหรืออินเทอร์เน็ตได้ทุกเว็บไซต์ทุกแอปพลิเคชันนั่นเอง แล้วก็ทุกๆพอร์ตด้วย Gateway ก็คือทุก Gateway ในที่นี้เรามี Gateway เดียวก็จะขึ้นเป็น Any นั่นเองนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการกำหนด ดี เอช ซี พี Server ให้กับ Wi-Fi Interface ไปที่ Service ดี เอช ซี พี Server เราก็จะพบ Interface Wi-Fi นะครับทำการ Enable แล้วก็ใส่ range เข้าไป ในที่นี้ผมสมมติเป็น หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ทำการ save ถึงขั้นตอนนี้ทุกอย่างก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่มีระบบ Authentication เท่านั้นเองนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการสร้างระบบ Authentication ขึ้นมานั่นก็คืออะไรครับ Captive Portal ทำการ Enable Captive Portal เลือก Interface เป็น Wi-Fi นะครับ สังเกตนะครับว่าจะต้องเป็น Wi-Fi เนื่องจากว่าเราจะต้องการให้ Authent จาก Wi-Fi Interface นั่นเองนะครับ Maximum ผมเลือกเป็น หนึ่ง Concurrent Connection Idle Timeout หกสิบ นาทีนะครับ แล้วก็มีการ redirect ไหมก็อาจจะใส่เว็บไซต์ของบริษัทเข้าไปก็ได้นะครับ ส่วนการ Authent นะครับ ผมจะเลือกเป็น User ก่อนนะครับ แล้วทำการ เซฟไป ในกรณีที่เรา Authent เป็นแบบ local นะครับ ก็จะทำการจะต้องสร้าง user ขึ้นมานั่นก็คือ user manager นั่นเองนะครับ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย เราก็ไป add user ปกตินะครับ add user แล้วก็ใส่ password ส่วน full name expire date ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ save ไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถที่จะ authent ด้วย Captive Portal ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบระบบ Authent นะครับว่าใช้งานได้หรือยัง ผมทำการ disable LAN interface ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ connect non-secure Wi-Fi หลังจากทำการ connect แล้วนะครับสำรวจ เราจะพบว่า ไอ พี address ถูก assign มานั่นก็คือเห็นไหมครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสาม จุดหนึ่งศูนย์เก้า นั่นเอง ทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เราจะเจอหน้า log on ใช่ไหมครับ Continue เว็บไซต์จะถูก redirect มายังเว็บที่เรากำหนดนะครับ โอเค แสดงว่าตอนนี้ระบบ Authent ของเราใช้งานได้แล้ว ลองกลับมาสำรวจที่ PfSense อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ Status Captive Portal เห็นไหมครับ เราจะพบว่ามี user หนึ่ง user กำลังออนไลน์อยู่ เราสามารถที่จะ disconnect ด้วยการคลิกที่ปุ่มเครื่องหมายกากบาทนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะกลับมาว่ากันต่อในเรื่องของการ Authent ผ่าน Free Radius นะครับ เบื้องต้นนั้นเราจะต้องทำการอะไรครับ ติดตั้ง Free Radius ซึ่งผมจะไม่ขอกล่าวในที่นี้นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะพบ Service ชื่อว่า Free Radius เข้ามาสำรวจในส่วนของ Free Radius นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้สร้าง User ไว้แล้ว สอง User เราสามารถที่จะสร้าง User เพิ่มได้อีกนะครับ ยกตัวอย่าง ไอ พี address ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กำหนดจำนวนในการ log on ด้วย username และ password นี้นะครับ ผมกำหนดเป็น หนึ่ง expiration กำหนดวันหมดอายุหรือไม่ Session time ก็คือเวลาในการที่จะ relogin ใหม่นะครับ หน่วยเป็นวินาที เสร็จแล้วผมก็ทำการเซฟไปครับ ถัดมาเราจะต้องมาระบุในส่วนของ Client นะครับ ว่าจะชี้มาอย่าง ไอ พี address server หมายเลขอะไรนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปสำรวจดูว่าจะกำหนดอะไรบ้างนะครับ Client ใส่หมายเลข ไอ พี address ของ Client ที่จะชี้มายังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ในที่นี้เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือ short name ก็ใส่ชื่อย่อของ Client เข้าไป Share Secret ก็คือเป็นรหัสเอาไว้อ้างอิงระหว่าง Client กับ Server นั่นเอง แล้วก็ทำการเซฟ ในส่วนของ Setting นะครับ Interface เป็น Wi-Fi แล้วก็พอร์ตมาตรฐาน หนึ่งแปดเก้าสอง ไม่ต้องแก้ไขนะครับ เก็บ log ไหมแล้วก็ yes นะครับ log bad authent ด้วยนะครับ ก็ yes log good authent โอเคนะครับ ก็เลือกทั้งหมดแล้วก็ทำการเซฟเมื่อเสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่ Captive Portal อีกครั้งหนึ่งนะครับ Authentication เราจะพบว่าสามารถเลือกเป็นอะไรครับ Radius Authentication ในที่นี้ก็คือใส่ ไอ พี address ของเซิร์ฟเวอร์เข้าไป พอร์ตก็เป็นพอร์ตมาตรฐานนะครับ Share Secret ในที่นี้ผมใช้ชื่อ Laon Talk ชื่อนี้จะต้องตรงกันกับสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นเมื่อกี้ทำการเซฟครับ สุดท้ายเราก็ต้องทำการทดสอบการล็อกอินนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก็จะพบกับหน้าจอสำหรับใส่ username และ password นะครับ กลับมาที่ PfSense อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปสำรวจที่ Status แล้วก็ Captive Portal เราจะพบว่า User ออนไลน์อยู่ขณะนี้ก็คืออะไรครับ A B C D นั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม